ปักหมุดที่ม้าทองคำนะคะตอนนี้2กระสอบอยู่ที่310เด้อจิ้มมาได้เลย นุ่นจะชงกาแฟ1กระสอบ มี10ซองน้อยแบบนี้ เดี๋ยวเรากิน2เอาได้แกะอีกเลย ปั๊บ อ๋อพอดี ไม่ว่าได้แกะไหม พอดีละ ไปขั้นขั้นเป็นห่อนๆขั้นๆบ่ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ร้อนๆคันๆ สวัสดีค่ะ อีบีสวัสดีจ้าสวัสดีแม่ละไมค่ะเข้าจอเข้าใจมาได้เลยค่ะ เปิดการมองเห็นให้หน่อยแล้ว โอ้หนังหาวนอนเร็วอยู่ได้ล่ะ นอนเร็วอยู่ มันจะทำอะไรกินดีเนาะ นั่นแหละหมดแล้วเปิดเมื่อวานนี้คือหมดแล้วสอง เมื่อละสองแต่ว่ามันเป็นผู้ใดกินวัน แสดงว่ายุกิ เมื่อคืนก็กินข้าวดึกกันมั้งคอยขึ้นเฮียนก่อน เมื่อกี้ยังเห็นพี่เอารถจอดอยู่นี่ยางว่าสงสัยไปกินข้าว นิดหน่อยแยกย้ายกันตอนไหนไปเลย ก็เป็นตี 4ผม แสดงว่ามันกินข้าวดูอยู่ได้นี่ มันยางว่า หาแนวกินเลย ตื่นขึ้นมากองเอเลียอยู่เพราะมันกิน สวัสดีเสชนแก้วสวัสดีค่ะพี่แอปเปิ้ล สวัสดีค่ะพี่จันเจ้า มาค่ะชนแก้วนี่สองซองสองซองจากแก้วประมาณนี้นะคะ นี่เกือบเต็มใช้น้ำขึ้นมาแล้วประมาณนี้ ให้ดูแล้วก็คนให้มันฟองมันขึ้น อะไรคะมิโซชุบ มิโซชุบนี่เก่งออกไปเล่นข้างนอกข้างอย่างใด ขึ้นลงกระโดดขึ้นกระโดดลงเก่งอ่ะ อะไรคะ มิโซชุบทำอะไรลูก มาเร็วมาเร็ว ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> ไปเทิร์นตัวน่ะออกมาขนาดเป็นอย่างบู เขาก็เลยเปลี่ยนเพิ่มเงินอีกเป็นแสนนะ แต่ว่าคันนี้ทรงคือว่าคันนั้นอยู่ค่ะว่า มันเป็นตกออกกว่าคันนั้น คันนั้นมันเป็นทรง แบบว่าเป็นคงเป็นทรง ผู้ชายหลายกว่านี้ว่ะอันนี้มันดูคลาสสิกกว่าพ่อมา มาค่ะมาค่ะชนแก้วเร็ว สวัสดีแม่ตางค่ะสวัสดีน้องลุงค่ะสวัสดี ก็เอาไปพุ่นกันเลยเดี๋ยวโอ้ขอคือวัวครับ
เจ้าเรื่อง
คือนอนไว้อยู่ นอนตั้งแต่จากทุ่มมาเขานอน
6 ทุ่มบ่ครับ
6 ทุ่มมันว่า6 โมงกว่าเขากับโฮเมียเนาะเขาว่านอนโดนกับอย่างขนาดนั้น พออาบน้ำก็คือคันว่ะก็ตื่นมาก็ต้องอาบน้ำเหมือนเหงื่อออกมาขึ้นอ่ะ
คือหยัง
เป็นสีคันคัน
แต่ตอนก่อนหน้านี้ข่อยย้านข่อยป่วยที่ข่อยลุกเหี่ยวดู โอ้ดีดีดี ขอบใจมาก ขอบใจมาก
บอกไปคนในไหลคิดไปตัวไปเทียบ
เป็นช่วยหยัง
เป็นว่าพ่อมัน นอนน้อยมึงจีแล้ววันนี้มัน
บ่แม่น
เขาเบ้าเขายังไปคืออัน เอียงเขาเอิ้นว่าอหย่างวะ เคยเห็นเบ้าว่าที่ไปคนอีสานไปขุดเอามาขั่วใส่ไข่อ่ะมันเขาเป็นกลมๆมันเขาไงเขาเบ้าแล้ว
บ่แม่นข่อยบ่ได้เว้าเรื่องนี้
มันเป็นจากตัวนอนอหย่างวะ นั่นล่ะมันหายสาบสูญไปแล้วอย่ามาบอกฮอดมัน
ข่อยบ่ได้เว้าเรื่องนี้
ข่อยลืมมันไปแล้ว ข่อยลืมมันไปแล้วข่อยจำหน้ามันไปได้แล้วเจ้าจะมาบอกฮอด
ข่อยบ่ได้เว้าเรื่องนี้พ่อขอบใจเจ้าอีหลีว่ะ
ขอบใจข่อยเฮ็ดหยัง
ที่สามารถเฮ็ดให้ลูกหมากข่อยปกติ
โอ้ยมันปกติอันหยัง มันปกติอันหยัง
ญ้อนเจ้าล่ะ
โอ้ บักนอนเขาเบ้า จอยลงเขาเบ้าคือกุจี แม่นเด้อลูกกุจี บ่จอยมันก็เขาเบ้าอ้วนก็เขาเบ้าอ้วนก็บ่ได้มี สิมาถามหาเรียกร้องอีหยังมัน นี่มาว่าเจ้าของเป็นต้อมอันนั้นต้อมอันนี้มันเข่าเบ้ามันหาย
ข่อยบ่ได้เว้า ข่อยบ่ได้เว้าข่อยที่อารัมภบทมาน่ะข่อยบ่ว่าหยัง
สวัสดีค่ะพี่เพชรชัดรัตน์ อย่ามาโทษกาแฟข่อยพร้อมเด้อ
บ่แม่น ที่ข่อยเว้านี่ข่อยสิขอบใจเจ้าซื่อ
ขอบใจข่อยเฮ็ดหยังที่ข่อยคุดเบ้าว่ะ
ที่เฮ็ด บ่ที่เฮ็ดให้ข่อย เศร้าหายสงสัยว่าข่อยเป็น ลูกหมากโตหรือเปล่า
ข่อยไปซอยเหลืออีหยังเจ้าอ่ะ
มันก็มีแนวช่วยเหลืออยู่นั่นล่ะขอบใจ
แม่ว่าผาพ่อตุ้มไหลแม่ คือโตด้วงว่ะโอ้ยยิ่งกว่าอีกลุง โตด้วงยังอ้วนอยู่เด้ โอ้ยเอาซะเจ้าบ่มีหม่องยืนเลยที่สังคมเลยเด้นี่
บ่ข่อยบ่ได้เว้าเรื่องนั้น
สังคมโซเชียลรู้เลยว่าเจ้าเป็นสภาพเลย
หั่นล่ะบ่ได้เว้าเรื่องนั้น แต่ก่อนน่ะลูกเหี่ยวดู
เบาหวานกินหรือเปล่า
หั่นล่ะผ่านมาเมื่อคืนนี่ป๊าดรู้สึกดีขึ้น
<laughs> มึงไปเห็นอย่างมา
ก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าขอบใจเจ้าอีหลี
บอกว่าอะไรหัวเราะไปได้เนี่ยมันบ่แม่นค่ะบ่แม่นเดี๋ยวมันได้เฮ็ดอีหยังมันละเบิ่งเขาเบ้าคืออีหยังนี่ <laughs> มันบับแม่อุ้มเฉยเลยฮะพ่อตุ้มมานะ <laughs> มึงไปเฮ็ดกับไผ
เฮ็ดหยัง
ฝันติ
เฮ็ดหยัง
แล้วเบิ่งเจ้าของเขาเบ้าอยู่
ข้อยคือบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ข้อยบอกว่าข้อยขอบใจเจ้าอีหลี
<laughs> ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อว่ะ
เออ ที่มาเฮ็ดให้อาการลูกหมากโตข้อยลดลง
มันโตหม่องได้มันบ่มีหม่องโตมันมีแต่หม่องเหี่ยวๆแฟบๆ
บ่แม่นอาการภายในพู้นดอก
โอ้ย เสาเว้าเด้อเพิ่นช็อตฟิวแม่อุ้มเด้น่ะนะซั่น พ่อเว้าหนูนึกภาพออกอยู่เด้อเด้ไอ้ปาล์มนี่ก็ได้เนาะอันอื่นมันก็บ่แม่น <laughs>
ไอ้ปั๊มละลามก
หวีอย่าเว้าเข้ามาละมันอยู่สูสวกวีได้ช่วงคืนมาเจ้า ถ้าเจ้าว่านั่งเว้าอยู่นี่มันก็ติดเลทได้นี่ เว้าไปสารบีบีเอ้ยคิดว่าจะขวางคักจะขวางเกียง แล้วเบิ่งคือเบ้านี่
อิหยังบ่ได้เว้าเรื่องนั้นข่อยขอบใจซื่อๆมันเป็นหยังเจ้าจะเว้าไปทั่วไปเทียบเด้อ
แล้วมึงเป็นอีหยังมึงค่อยมาขอบใจกู
ขอบใจที่เฮ็ดให้อาการ
ข่อยได้เฮ็ดหยัง
ต่อม ที่ดูแลระบบต่อมลูกหมากข่อย
ไอ้บีก็ได้หัว นี่มันอยู่คือดวงสีขาวหัวดำ มันขาวใครตัวไอ้ลุงคือบรรยายซะเห็นภาพเลยว่ะ ไอ้ลุงบรรยายเห็นภาพมากเลย ฉันรู้เอาแม่กุ้งกับหัวน้ำเขาสู่ฉันรู้แล้ว1 2 3 4นี่ผู้ใดคิดยัง มันมีคนกล้าหัวเลยไผหัวนี่ต้องคิดได้นี่ สวัสดีตอนเช้าค่ะได้หัวเราะตั้งแต่เปิดไลฟ์มา สวัสดีนะคะ เพื่อนไหนไม่กุ้งหัวคักหัวเนี่ยมาค่ะปักหมุดที่กาแฟอุ้มรักนะคะ ตอนเช้ากินกาแฟค่ะมาร์คทองคำอยู่ตะกร้าที่ สุดท้ายไหมที่3เดี๋ยววันนี้จะถามว่าสบู่เสร็จไหม เพราะว่าที่ได้โทรหาเล่าเรื่องงานอันนั้นอยู่เล่าเรื่องงานไปปี69เราจ้างงานไว้อยู่วัดดอนใหญ่ปี 68เขาเจ้าจัดไปได้เขาเจ้าเลื่อนไปปี69วันที่30 เดี๋ยวสิได้ย่ำกับแม่นี่อยู่
อืม ต้องโทรหาตัวนอกนะ โทรหาตัวนอกนะ
ฮะ
โทรหาตัวนอกไป
บอกไอ้อ้อไว้แล้วไอ้อ้อว่าเลื่อนได้ไป69ได้แม่ มืออื่นได้มืออื่นไล่ยูกิไบรท์เทนนิ่งยูสตูเจ็ดนะ ต้องตื่นให้ไว้เนี่ยขั้นเขาไปนัดแต่งหน้าอยู่พุ่น นั่นพ่อว่าให้คิดเลย คิดอะไรบีบี มาค่ะข้อจอเข้าใจมาเร็วข้อจอเข้าใจมาจิ้มได้เลยนะคะกาแฟ ผู้ใดเบิร์จิ้มได้เลยเด้อ ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ ทำงานกันเหรอลูกบีบีทำงานเหรอ แตงโมสวัสดีค่ะ คือเหงื่อออกตื่นขึ้นมาเหงื่อออก เปิดแอร์ตอนแรกก็หนาวสวัสดีนะคะ ไลฟ์กี่โมงถามต้นอ้อดูก่อน เป็นยูกิไบบอดี้โลชั่นกับอีกอย่างอีกบุญน่ะ ตัวเจ็ดนะคะพี่ยูไปไลฟ์ ไส้ดีไหมเขาปรับปรุงสูตรใหม่อยู่ ถือว่าดีเลยแหละแม่อุ้มใช้วันนั้นนะ ทุกคนถามสกินแคร์แม่อุ้มมาสกินแคร์ผิวกายไก่ผู้อื่นเขาเฮ็ดเนี่ยไปจี้หมอของผู้อื่นเนี่ยสูสนเนาะ เขาแม่อุ้มเดี๋ยวจะออกครีมกับกันแดดนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ จิ้มมาได้เลยค่ะ ไล่คู่ค่ะไล่คู่ ใช่แล้วฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแอป จิ้มอีกแล้วบ่แม่ จิ้มตามสบายเลยตอนนี้ผิวกายสวยพรุ่งนี้นะ สวัสดีพี่ยองค่ะสวัสดีนะคะ ข่อยก็เป็นปุยลุยว่าได้อาบน้ำได้ทากันแดดทาแป้ง กันแดดอันนี้ทาแล้วทาแป้งฝุ่นแล้วมันหน้ามันแมตดีนะคะ เพราะว่ามันเป็น มันก็ว่าเป็นเนื้อโกกระดอเลยเนื้อฉ่ำโกก็ไม่ได้ฉ่ำโกอันนี้สิวหล่นวันนี้ไม่ได้มาร์กหน้าแต่อยู่ดีสิวก็หล่นออกมา เอาขึ้นเลือดแกะ มันแห้งไวนะคะถ้ามันมี นุ่มจะมากเป็นนี่ตรงไหนแค่นี้ สวยขึ้นถึงมือเลยขอบคุณค่ะ แอปศัลยกรรมข่อย วันนี้สวยแต่เช้าเลยไม่ทากันแดดทาแป้งฝุ่นซื้อ ทาลิปมันด้วย คือกาวาผุละ บายบายทางที่อาบน้ำว่าให้สมหมูเป็นอะไรไหมพี่น้องเพราะเอาสมหมูมาเบิกเอามาโชว์ดูไป คอยนั่งขั้นสมหมู ขั้นไปบอกกับลูกไปจนสมหมูเป็นข้ามือเนาะ ทุกคนเบิ่งห่อสมหมูข่อย แขกเริ่มตึงละ ขั้นจนเป็นข้ามือนะ ห่อแล้วเท่าไหร่ดีเนี่ย พ่อตุ้มไม่ไล่อากาศออกเลยได้หรอ
ครับ
เย็นนี้น่าจะกินได้แล้วค่ะ กินคือแล้วรสชาติแซ่บเบิด
เพราะว่ากินได้ละ
ยังมันแข็งกว่านี้ก่อนบ้านในแข็งเดียว ยังเป็นน้ำเห็นไหมยังมี มันยังไม่ตึงดีอีกนิดนึงตอนเย็น ดูห่อสมหมูพี่น้องเอ้ย ว้าวจะได้ชิมส้มหมู ฝีมือตนเอง ไปขั้นบีเด้อกว่าจะสะอาดก่อน อ่ะ อ้วน
เอา
เอาไปเก็บเอามาโชว์เฉยๆอย่าสกินชีพข่อย เมื่อคืนนี้ถอดเด็ดไวไหมค่อยเขาบอกเขาไปว่า ไปเจิมรถให้พี่หน่อย มาเร็วมาเร็วเนี่ยกับปากกายู่เป็นบกล้าขึ้นบ่มันไม่ได้ขี่รถเป็นนะ ยันเขาว่าให้ขี่ บกล้าเขาจะเป็นคนที่แบบเกรงใจ ขนาดของคนใกล้ตัวตัวเองอะเขายังไม่กล้าที่จะแบบ โน่นนี่นั่นเนี่ย ได้จับขากันค่ะพวกนี้ ไปเปลี่ยนเทิร์นแพงกว่าเก่าแต่ว่ามันก็เป็นตาหักกว่าเก่ามันอยู่มันเป็นสมส่วนกว่าเก่าไหมครับ ใส่ไข่เจียวแม่ เอาไปจี้ในกระทะนี่ได้แก้มผักหลายๆ ยุ่มถือพ่อสับออกไปพอดีลองดูแลยุ่สันดอกหาอีพ่ออยากได้ซื้อ โอ้ยบัว เพิ่นบ่ค่อยมักอะไรประมาณนี้แต่แฟนเพิ่นมักสไตล์นี้ เพิ่นสอนเพิ่นว่าคันเก่าคุณเพ็ญผกาก็ขี่ไม่สะดวกของเพิ่นมันเป็นอย่างบ่น่ะมันแหลมดากบ่ให้จังได๋ มันซ้อนกันบ่ยากมันว่า
อืม
คราวนี้ซ้อนกันง่าย มันก็
มันคือเอาลูกข่อยไปซ่อนทั้งหน้า
อ๋อมันขี่ทั้งหน้า ขากลับมาคือเกียร์ขี้ตมแบบ ขี่ทางใดมา
แง่ลูกสาวใส่ให้หน้าเถอะ
ให้หน้าอยู่ใส่มีอยู่นี่
จักแล้วมันคือมีขี้ตมทั้งหลัง
เขาไปขาดงก็มึงไปอ้วนเขาขี่ออกไปนี่ก็มีแต่หมู่บ้านก็มีแต่ถนนแต่ว่าเสียอยู่กี่มันแต่ขี้ตมดิบ เขาไปแย่ใส่เขาไปแย่รวดว่าแต่มันผิดรำคาญ คนในไรกันเลยแต่เดี๋ยวหัว ว่าแต่มันบ่ผิดกันกูเมีย สามมือดีสี่มือผิดกูเมียตัว ตามในชีวิตเขานะ เอาง่ายๆไม่ควรเจอหน้ากันบ่อยมันทะเลาะกันหรือไม่ควรห่างกันก็ทะเลาะกันมันต้องทำยังไงดี
ไม่ต้องเจอหน้า